นั้นมีต่อเธอ
อดทนหน่อยนะน้องน้อย พี่ชายจะรีบกลับมารับน้องน้อยนะ
น้องน้อยจะอดทน
ใจของพี่ชาย อยากจะพาน้องน้อยออกไปเสียเดี๋ยวนี้ ไม่อยากให้อยู่ในตำหนักเจ้านางอินยาอีกเลย แม้เสี้ยวลมหายใจ แต่พี่ชายต้องทำให้ถูกต้อง พี่ชายจะไม่ยอมให้เจ้านางอินยาทำร้ายน้องน้อยอีกเป็นอันขาด
แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใจ
หัวใจของพี่ชาย
วันพรุ่งนี้แม้
เกิดมาเพื่อเป็นของน้องน้อย
พบเจออะไร
ไม่ว่าอีกนานแค่ไหน
ไม่หวั่นไหว
ความรักของพี่ชายจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ฉันมีเธอ ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย
เก้า เก้า
นี่ เอามือออกเลยนะเอาไปยัดใส่กระเป๋าตัวเองเลยอย่ามาแตะต้องตัวน้องฉันนะ เดี๋ยวมานี่
ไปเช็คที่โรงพยาบาลหน่อยไหมครับ
ดีค่ะ ไปรถผู้กองได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับไปเลยครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ ก้าวอยากกลับบ้านค่ะ
ไม่ได้นะรัดเกล้า เธอเป็นลมบ่อยไปแล้ว
เอ๊ะมันรู้ได้ยังไงว่าน้องฉันเป็นลมบ่อยคะ อืม
ก้าวไม่เป็นไรจริงๆค่ะ สงสัยโรคกระเพาะกำเริบอะค่ะ
อ่ะนมกินซะ แกโกหกฉัน เรื่องโรคกระเพาะ เห็นฉันกินหญ้าแทนข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่
ก้าวไม่อยากพูดต่อหน้าคนอื่นนะคะ ก้าวเห็น เกล้าเห็นอดีตอีกแล้วค่ะพี่วิกกี้
โอ้ย เดี๋ยวฉันจะพาแกไปตรวจสมองนะแล้วก็จะพาไป เอ็ม อาร์ ไอ ด้วย
เกล้าไม่ได้ป่วยนะคะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้บ้าเกล้าเห็นจริงๆ เกล้าเห็นอดีตของตัวเองด้วย เห็นปราสาทหิน นักรบ เมืองงามในอดีต
งั้นคราวหน้าแกไปแกบอกฉันด้วยสิ ฉันจะไปช็อปแบรนด์เนมในอดีต
เกล้าพาใครไปด้วยไม่ได้ค่ะพี่วิกกี้
โอ้ยแล้วฉันจะเชื่อแกได้ยังไงล่ะ แล้วแกทะลุมิติไปทางรูไหนเนี่ยแกบอกฉันหน่อยสิไปยังไงอะฮะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ เวลา เวลาที่ผู้กองไผ่โดนตัวเกล้า
อะไรนะ นี่ไอ้ผู้กองไผ่มันมันลวนลามแกเหรอ
โอ้ยไอ้พัด ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ลวนลาม แต่แต่พอร่างกายของเราสัมผัสกันเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาเจ็บแล้วก็วูบอ่ะ
หรือว่าสมองกระทบกระเทือน มีเลือดคั่งตั้งแต่รถชนน่ะ
เฮ้ย ไอ้ข้างไม่ข้างนี่ฉันไม่รู้หรอก ฉันรู้แต่ว่าฉันขับรถชนเขา แล้วพอเขาฟื้นขึ้นมา จิตใต้สำนึกมันก็เลยสั่งให้เขาเกลียดฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไผ่นี่ แกเป็นตำรวจไม่ใช่นักจิตวิทยาหรือว่าหมอ อย่าเพิ่งสรุปอะไรมั่วๆสิ
เฮ้ย ไม่มั่วเว้ยไอ้นี่แหละคือข้อสรุป รัดเกล้าเกลียดฉัน
พี่สาวเขาก็เกลียดแกด้วยเหมือนกัน
เออรู้แล้วอันนั้นน่ะ แต่ว่า
อืม
ฉันว่าเจวิกกี้เกลียดฉันน่ะดีแล้วนะเว้ยเพราะฉันถือว่ามันปลอดภัยกับชีวิตโสดของฉันเอง แต่กับรัดเกล้าเนี่ย ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยว่ะ ฉันทำให้เขาต้องมีอาการประหลาดประหลาดแบบนี้ ฉันต้องรับผิดชอบเขาว่ะ
ยังไม่นอนอีกเหรอ
ก้าวขอนั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะคะก้าวยังไม่ง่วงเลยอะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปฝึกงานหรอกนะ ไปตรวจให้แน่ใจก่อนว่าเป็นอะไรกันแน่ ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
ค่ะ
มรันมา จะเป็นเจ้าสาวของข้า
ไม่ ฉันไม่ใช่มาลันมา
พี่ชายสัญญา ด้วยหัวใจและวิญญาณ พี่ชายจะไม่มีวันทำให้น้องน้อยเสียใจ
วันนี้เราจะไปบ้านคุณอภิมุข หาให้เจอว่ายังมีอะไรที่ทุกคนในบ้านพยายามปิดบังเราอยู่
ให้กล้าวไปด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรรัดเกล้าเธอพักอยู่ที่กองนี่แหละ คอยช่วยอรนุชเรื่องเอกสาร
กล้าวเป็นน้องสาวพี่วิกกี้ค่ะ พี่วิกกี้สอนให้กล้าวเข้มแข็ง รับรองว่ากล้าวจะไม่ไปเป็นภาระคนอื่นค่ะ
ให้ยายกล้าไปด้วยคนนะคะ น้องสาววิกกี้เขาเข้มแข็งค่ะ ทนไม้ทนมือรับรองว่าใช้ประโยชน์ได้แน่นอนค่ะ
งั้นให้มุกไปด้วยนะคะ จะได้ไปช่วยเพื่อนๆทำงานนะคะ
หนูจ๊ะ อยู่ชงกาแฟดีกว่าไหม
หืมนะคะพี่พาร์ทให้มุกไปด้วยนะคะ นะคะ
พระเก้า อย่าไปนะผมขอร้อง
เข้ามาทำไม บ้านผมเป็นที่ส่วนตัว พาคนมามากมายทำไม
เราขอตรวจค้นเพิ่มเติมครับ
หมายศาลล่ะ ถ้าไม่มีหมายศาลเนี่ย ก็เชิญกลับไปได้
เราเป็นทีมที่ได้รับอนุญาตให้รื้อคดีนี้ครับ
พวกคุณอยากดูห้องที่พี่ดำถูกฆ่าใช่ไหม
ไม่ได้นะ หมายศาลอย่างเดียวเท่านั้น ผมถึงจะอนุญาตให้พวกคุณเข้าไป
ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมคะ?